โอเคเรียบร้อย เออ เอ้ยเรียบร้อย เออลูกปลาหล่น เออ อ๋อ โอ้เรียบร้อยครับโอ้โหโคตรมันด่านนี้ เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับโอ้โหมาถึงเปิดโอ้โหโดนอีกแล้ว วันนี้อยู่กับเกม Call of Duty นะฮะภาค Modern Warfare นะฮะ โอ้โหยิงกันมันกัน เริ่มถึงก็มันเลยฮะ เออเอาดิ เออ โอ้โหยิงเฉียวหัวเพื่อน เฉียวหัวเพื่อน เออเอาดิ เออตาย หมดยังหมดแล้วนะ เดินครับเดินหน้าเดินหน้า ระวังระเบิด อุ้ยระเบิดเอาไป reloading ยิง โอ้เรียบร้อยครับ วู้ฮู้ ยิงสอยเครื่องบินสอยเครื่องบินไม่ได้ว่ะ เปลืองกระสุน เอออันนี้ดีกว่า มามันไม่ได้มา กูสอยล่วงหมดอะ โดน มีเป้ามีเป้า รีโหลด ยิงดิ โอเคไปครับ โอเคขึ้นมาครับ อืม ว้า โอ้โห อยู่กันเยอะแยะแม่ง เริ่มใหม่หมดเลย เสียเวลาไหมเนี่ย
Bravo six, we're clear of the box. Thanks for the assist. We'll hold down the left flank and provide supporting fire. Out.
อืมโคตรเสียเวลาเริ่มใหม่เลยอะ
Grab an R P G and take out those choppers.
Reloading มึงหย่อนเชือกมากูจะเตรียมตัวยิงให้ โอ้ไม่โดนสักคนเลยฮะ มาแล้วเว้ย เออ โทษทีนะฮะ เอาละมันปาระเบิดมาอีกแล้ว reload เออ เอา เรียบร้อยครับเม็ดสุดท้ายโดนพอดีครับ มาแล้วไป เครื่องระเบิดไปแล้ว ระเบิด โอ้โห
Tangos moving from cover to the southwest.
เออ โอเค reload ครับ เอ เค สี่เจ็ด ยู ครับ เอามา
Enemy in the open to the southwest.
เว้ย ยิง เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอา ดันเข้าไป
Possible ambush area up front. We'll, uh, move up when you clear the area ahead of us. Over.
เออ
Watch for silhouettes on the rooftops. Marines stand clear. We're gonna get some
รถรถรถจะระเบิด เออ
Gunner, two-story building at one o'clock. Ground floor. Target acquired. Fire!
ข้างบนข้างบน เรียบร้อยครับ ข้างล่างข้างล่าง เออ
Two-story building at one o'clock. Second floor.
ซ้าย
Fire! Three-story building, eleven thirty, second floor balcony. Target acquired. Fire!
โอ้โหมันเอาเว้ย
Gunner, three-story building, eleven o'clock, second floor. Target acquired.
ตายเรียบร้อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหความร้อนแรงนี่มัน เออ หน้าขาดครับ
Bravo six, we're moving up.
อืม reloading ไปไปไป
Gunner, three-story building at twelve thirty, second floor.
โอ้คิดถึง Call of Duty Mobile เลยว่ะด่านนี้ ใช่ป่าวะ
Gunner, three-story building.
เฮ้ย Call of Duty Mobile นี่ว่ะด่านนี้เออกูยังบ่นไม่เสร็จเลย
Gunner, three-story building at
นี่มันด่าน Call of Duty Mobile ทุกคน อ่า reload ก่อนครับ
Gunner, three-story building, eleven o'clock.
เอาระเบิดไป
Target acquired.
โอ้โห โอ้โห กระสุน กระสุนแบบล่อยหลอมาก ล่อยหลอมากๆระเบิดอีกแล้ว วิ่งฝ่ากระสุนออกไป ใช่ ทางนี้แหละ รีโหลด ระวัง โอเค เรียบร้อย รีโหลด นี่จะเป็นทางตรงยาวนะฮะ นั่นไง กูจำได้ กูจำได้ เรียบร้อยฮะ อือหือ โอ้กูก็ยิงแม่นนะ ไม่ตรง ไม่โดนสักเม็ดเลย เอาระเบิดไป รีโหลด เออ เอา อย่าหัวมาบังดิไอ้สัตว์ เยอะมาก เยอะ เยอะ เยอะสุดๆอะตรงเนี้ย
We clear to, uh, are we clear to advance, over? Roger that. Move up and hold position at the bend. Over. Roger. Moving.
โอ้ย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 โอเค โอเค เอ็ม สิบหกว่ะ ตูมเอา เอาดิ อืม อืม มันวิ่งอย่างไม่ใช่ดงกระสุนนะพวกเหี้ยเนี่ย เออ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย เยอะเกิน เยอะไปไหนวะเนี่ย ฝั่งนู้นยังเยอะไม่เลิกอ่ะ เรียบร้อยฮะ อยากได้ปืนนี้อ่ะ ยิงไม่ได้ โอ้เยอะ กูจะข้ามไปแล้วนะ มาละกูมาละถ้ากูไม่มาก็ไม่ได้มา ยืนเล็งรอเลยอะเหมือนรู้ว่ากูอยู่ตรงไหนอะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยหลังแอน โอ้ยเยอะอย่างวะ กูว่ากูปาระเบิดอัดไปเยอะแล้วนะ โอเค
Keep them pinned down from here. Bravo.
เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างบนก่อนแป๊บ
Right.
เรียบร้อย ไม่มีโน้ตบุ๊กเหรอ ไปอะไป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  ข้างล่างเขาทำอะไรวะตุ้มตั้มตุ้มตั้มโอ้โห อ้าว ไปไปไปดันดันดัน เรียบร้อยหัวแตก หัว หัวแตกสอง เรียบร้อยครับ ไปต่อ รีโหลด โอเคไม่มีอะไร
Hold right here. Enemy tank coming up the road.
รถถังใครอะ
War Pig, Bravo six, T seventy-two behind the building at your ten o'clock. Can you engage? Over.
Roger that, Bravo six. I got him on thermal. Switching to manual.
เรียบร้อย
Taking the shot.
เฮ้ ย โอ้ย ออกมา โอ้โห โชคดีไปโอ้โห
Nice shooting, War Pig. Lots of secondaries. Now let's get the hell out of here.
โอ้โห
Coming through.
โคตรมันนะฮะ รถถังเราได้มาช่วยไว้นะครับ
Roger that, Bravo six. So, uh,
บาร์เวอร์ซิกนะครับ
are we there yet?
Bravo six, second platoon is moving to rendezvous near your location. What's your status? Over.
Precious cargo is intact and en route. We're almost at Highway four and should make visual contact shortly with second platoon.
อืม แจม ไปต่อครับ โอเค ว้าว มีเครื่องบินมารับแล้ว ว้าว
Lieutenant Vasquez, this is Outlaw two five.
เครื่อง บินเครื่อง
The task force is moving in to capture Al-Assad.
บินโอ้โห
It's all hands on deck for this one, so get on board, over.
เอ้ เพื่อนจะได้กลับบ้านแล้ว ว้าว
Roger that.
ได้กลับบ้านแล้วเพื่อน
Marines, we just got a fix on Al-Assad's position.
เพื่อนได้กลับบ้านแล้วโอ้โห
Everyone on board. Let's go!
กูไปก่อนแล้ว ในที่สุดเราก็ได้กลับบ้านนะฮะ พอลแจ็กสันนะฮะ เดี๋ยวมาต่อกันครับ เอาอีกแล้วครับอยู่บนเครื่องบินอีกแล้วฮะ Hawk and R นะฮะหรือเปล่าอ่านถูกหรือผิด <laughs> โอ้ อุ้ยปืนอะไรวะเนี่ย ว้าว อุ้ยอ่า เว้ยได้เพื่อนอีกแล้ว เฮ้ยทำไมเพื่อนเยอะจังวะ ภาพที่สวยงามนะฮะ อ่าชื่นใจนะ อ่าชื่นใจ
All call signs, this is Overlook. We're seeing enemy armor in the palm grove west of the river.
แน่มีระเบิดกลางทางด้วย จิ้ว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  โอ้ร้อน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 จัดร้อนจัด ร้อนจัดเออ อุ้ย อ้าว ไอเด็กเหี้ย โอเคไม่เล่นนะฮะไม่เล่นนะฮะไม่ยิงเล่นนะ เดี๋ยวเพื่อนจัดการให้แล้วครับ เออตรงนี้หนึ่งครับ โอเคเรียบร้อยครับ เออ เอ้ย เรียบร้อย เออลูกปลาหล่น เออ อ๋อ โอ้เรียบร้อยครับโอ้โหโคตรมันด่านนี้ เออ เรียบร้อย เรียบร้อยไปอีก โอ้ยโอ้ยใครยิงหลังใครยิงตูด ไม่รู้ใครยิงตูดนะฮะโคตรเจ็บฮะ โอ้ย กระเด็นไกลยังวะ โอ้โหตายห่านหมดเลยฮะ เออ ถ้าตายแบบเนิบว่ะ
Uh, roger that. Okay. Back clear two seven, let's get those Abrams to the front. Outlaw, this is command.
ลูกปันพังอะครับ
Unload half your chalk here and take the rest two clicks west.
ลง ต่ำอย่างงี้กูต้องลง
We need your evac and advance team pinned down in the city.
ใช่ไหมเนี่ย รถใครวะเนี่ยโอ้ยไม่ลงว่ะ ปล่อยเพื่อนลงเอ้ยระวังรถถังโอ้โห วิ่งไม่ดูเชี่ยอะไรเลย เกือบไปแล้วไง ไปครับไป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 
Outlaw, this is Deadly. Returning to base to refit and refuel. You're on your own for now, two five.
โอ้โห เรานี่มันแบบ แม่
Advance team is pinned down in a hot area.
มือดีจริงๆ
They're popping green smoke to indicate their position.
เอ้ยเรียบร้อย โอ้ยระเบิด นี่ไงล่ะกูลงว่ะทีเนี้ย กูกูก็ยังไม่ลงว่ะเฮ้ยลงเว้ย
Near the colored smoke. Let's get our boys evac and get the hell out
ถ้ากูไม่ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะ
This L Z is too hot. We'll circle back in three minutes.
<laughs> เอาไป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 ก็ไปวะ โอเคครับ ระเบิด เออแบบนั้นแหละ ระเบิดกูยังมีควันหลงเว้ย
Green smoke on the second floor. Let's get our boys out of there. Move!
เอาเพื่อนดีวะ รถ ระเบิด ระเบิด ระเบิดระเบิดอ้า ปืนปืนไม่ใช่ระเบิด แล้วนี่มันอยู่ข้างๆมึงเนี่ย reload แฟตเข้าไป โอเค บุกครับ reload โอ้ยโอ้ย มองไม่เห็นทางนะ ระเบิด
Hold your fire, hold your fire. Friendly's up on the second floor. I repeat, we're up on the second floor.
โอเค ขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วฮะ
So you're all right out of here? We're in, Captain. Let's move out before they regroup.
Outlaw, this is Deadly. Refueled and fully loaded. You got
โอเคฮะ reload ครับ โอเคเรียบร้อยหัวแตกฮะเอาไป
Move out, let's go, let's go.
ก้มต่ หัวแตก ข้างบน โอเคเคลียร์ โอ้ยเออไอ้สัส โอ้โห ไม่น่าห้าวเลย ระเบิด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 เออ ระเบิดเยอะไปไหนวะ โอ้ย เออกูว่ากูก็ ยิงมัน อยู่นะ อ้าฮ่าฮ่า <laughs> หน้าปลาแฟดไปอีกสักรอบหนึ่งเอาไหม โอ้มันยิงแบบไม่ปานีกูเลยอ่ะ แฟดกูก็ปานะ ตลอดเลย อ้า กูจะปาระเบิดแล้วแหละแต่แม่งมันออกเหี้ยอะไรไม่รู้ ระเบิดดิกูไม่รอดเออ กูจะต้องตัดภาพอีกกี่รอบกูถึงจะรอด ข้างๆอีกระเบิดเหี้ย ระเบิด เออ ไอเด็กเหี้ยเอ้ย แม่งกว่าจะผ่าน โอ้ย โอเคโอเค รีโหลดก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้แม่งลำบากชิบหาย
Get to the L C.
มาจากไหนกัน วะ
Let's move.
กูคาใจเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยมาจากไหนวะ โคตรงงโคตรงง ไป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  กูกว่าจะผ่านตรงนี้ได้ไอเด็กเหี้ยเอ้ย เอาอีกแล้ว
Outlaw, be advised, we have a situation here. Over.
Go ahead, Command, over.
SEAL Team six has located a possible nuclear device at Al Assad's palace to the west.
ว้า ว ไปแล้วฮะ
Nest teams are on the way.
ไปแล้ว
Until the device is verified safe, all forces are to fall back to the east.
โอ้โหแม่งเหนื่อยชิบ หายเลยด่านเมื่อกี้
Over.
โอ้ย ซุ่มโจมตี ซุ่มโจมตี เอาอีกแล้ว โอ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค่อยๆลงเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยเปิดทาง
We have a Cobra down. I repeat, we have a Cobra down.
หาที่ลง ไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวนี้ เร็ว
Deadly, this is Outlaw two five. Come in, over. Command, I have a visual on the crash site. I see small arms fire coming from the cockpit. Request permission to initiate search and rescue, over.
เออ เออ เอา
Copy two five, be advised, you will not be at a safe distance in the event that nuke goes off.
เออ เอา
Do you understand?
เรียบร้อย
Roger that. We know what we're
เคลียร์ที่ก่อน เคลียร์พื้นที่ โดนซุ่มโจมตี
All right, two five, it's your call.
ฮะ
Retrieve that pilot if you can. Out.
Deadly, do you copy? What's your status? Over.
ลงได้แล้วครับ อาฮีอาฮีเฮ้ย
Hold on, we're coming to you.
เร็ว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 เร่งหน่อย มีหนึ่งนาทีนะครับเพื่อไปช่วยเพื่อน
Be advised, two five, hostiles advancing parallel southwest of your position towards the crash site.
We got ninety seconds, Jackson. Get the pilot. No one gets left behind. Jackson, pull her out of
เร็ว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 ออกมาออกมา เร็ว เร็วเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วย
We'll hold down these
กูซิกเซ็กกูซิกเซ็กแล้วซ้ายขวาโอ้โหไม่ยิงสะกดให้มันมาแล้ว เร็วเอ้ยช่วยกูด้วยอ่า เออกูซิกเซ็กกูซิกเซ็กกูซิกเซ็ก โอ้กูรอด
Outlaw, this is Command. We have a probable nuclear threat in the capital.
โอ้โห
Proceed to the minimum safe distance until the all clear is given by the nest team.
เร็ว โอ้โหเยอะมาก เยอะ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 จริงเยอะจริง ระเบิดระเบิด
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking.
โอ้ยว้าว
For some shop. Hang on.
ว้าวไปเลยมึง
All U S forces be advised, we have a confirmed nuclear threat in the city.
เฮ้ย โอ้โห
Nest teams are on site and attempting to disarm.
เกือบไม่รอดแล้วไงล่ะเพื่อนๆ
I repeat, we
เอา ระเบิดอีกชิบหายแล้ว เอ้ย เออระเบิดลงระเบิดลง อ้าเอ้ยคุณลุง อ้าวชิบหายแล้วอ้า เออ เอาละครับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม นะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมโคตรมันเลยฮะ
Calling out the beast, the tiger underneath.